เล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับ อี พี เก้าแปดห้า กับผม watraachsiih วันนี้ก็มาพบเจอพี่ๆเหมือนเดิมนะครับนะก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากบอกต่อ เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะพี่ๆนะก็ตามสโลแกนเลยเล่นทุกสายขายทุกองค์กับผม watraachsiih ก็มีพระแบ่งปันนะครับมานำเสนอพี่ๆเป็นประจำนะครับนะ พระทุกอย่างทุกองค์นะที่มานำเสนอก็โปรดใช้วินิจ วินิจวิจิตเจตนาญาณโอ้พี่ คนไทยนะครับแต่ว่าพูด ลิ้นพันกัน นะครับนะโปรดใช้ วิจิตรญาณนะครับเดี๋ยวผมต้องไปท่องใหม่นะครับนะเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาพูดให้มันจะชัดหน่อย โปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะในการรับชมนะตัดสินใจนะครับนะเพราะว่าทุกอย่างผมพูดไปเป็นความเข้าใจ อาจจะเป็นในมุมของผมนะพี่ๆนะเออ ก็ เข้าใจตรงกันนะครับนะดูให้ชอบก่อนถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับนะเพราะว่าผม เรียกว่า เล่นแค่ชอบนะครับนะไม่ได้การันตีนะเพราะว่ามือผม ไม่ใหญ่นะพี่ๆนะมือเล็กนะครับนะประมาณนี้นะครับนะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะช่องทางการติดต่อก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์บริการลิงก์ไลน์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะพี่ๆนะก็เข้าไป add ไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้นะครับนะอ้าววันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับนะอ้าว วันนี้นะครับผมก็มีนะครับนะขออนุญาตนำเสนอนะครับนะองค์แรกนะครับนะเป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีดนะครับนะน่าจะเรียกว่าเตารีด เอ นะพี่ๆนะ นะหลวงปู่ทวด พิมพ์เตารีด เอ นะครับนะองค์นี้ เรียกว่าน่าจะเรียกว่าสวย นะครับนะเพราะว่า ผม เรียกว่าไม่รู้ผมว่าเคยเห็นหรือเปล่าหรือว่าเคยเจอหรือเปล่าองค์ หลวงปู่ทวดนะครับเตารีดที่ว่าจะมีผิวพลายอย่างนี้พี่ๆดู องค์นี้คือเนี่ยลักษณะ ลองสังเกตดูนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะ หลายๆองค์นะบางทีอาจจะมีแอ่นกลางอย่างเงี้ยพี่ๆนะคือลักษณะแอ่นอย่างนี้นะพี่ๆนะแอ่นธรรมชาตินะไม่ใช่ว่าแอ่นแบบแล้วขอบยกนะไม่ใช่อย่างเงี้ยนะครับนะคือลักษณะแอ่นแล้วก็เขามีการแจงตะไบเนี่ยพี่ๆเห็นไหม เจียตะไบเรียบแต่ว่าผิวเนี่ยจะเป็นมะละ แล้วผิวเนี่ยออกพลายเงินนะครับนะเรียกว่าพลายคลุมเลยนะครับนะมีผิวพลายแล้วกันเออเขาเรียกว่าน่าจะพูดว่าผิวพลายนะแล้วเนื้อ เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อทองผสมนะนะพี่เขาเรียกว่าเนื้อเหลืองนะครับนะสภาพสวยมากนะครับนะ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดนะครับนะพิมพ์เตารีดนะครับนะปีน่าจะปีน่าจะเรียกว่าปีศูนย์ห้านะเออเนี่ยพี่ๆดูนะมารับชมนะมาส่องดูใกล้ๆนะพี่ๆนะดูฮะ เนี่ยผิวเดิมๆเลย ผิวเนี่ยออกจะพลายๆด้วยซ้ำนะพี่นะ เนี่ย ดูพี่ๆดู อาจจะมีขี้เบ้าด้วยซ้ำเนี่ยพี่ขี้เบ้านะพี่นะ ดูว่า มือคมชัดนะครับผิวหิ่งๆเลย เนี่ยพี่ๆดู ขี้เบ้านะครับนะ เนี่ย สวยมากนะครับนะองค์นี้ เนี่ยก้านชนวนช่อนะครับนะแล้วก็แทงตะไบเนี่ยการชนวนช่อเราจะเห็นชัดเจนมาตรงนี้การชนวนช่อนะ ดูขอบข้างครับแต่งตะไบมีคราบสนิมคราบกระป๋องนะพระอยู่หิ่งๆนะ เนี่ยพี่ๆดู เนี่ย ดูฮะ เนี่ยก้านชนวนช่ออยู่ตรงนี้พี่ๆนะเห็นเนื้อก้านชนวนช่อแล้วจะแอ่นธรรมชาติผิวเป็นมะละเลยเนี่ยผิวพลายเลยพี่ๆดู เนี่ยผมต้องบอกว่าเคยเคยพูดอยู่ว่าเตารีดหลวงปู่ทวดส่วนมากเขาจะ ตะไบแบบลายตั้งนะพี่ๆนะเออปีศูนย์ห้าเนี่ยส่วนมากแต่ว่าอาจจะมีลายตั้งลายลายเฉียงลายนอนเหมือนกันแต่ว่าส่วนมากนะครับนะโดยทั่วไปที่เราจะพบเจอนะก็คือจะเป็นลายตั้งพี่ๆดู นะครับองค์นี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะอ่า สำหรับองค์แรกวันนี้นะครับนะขออนุญาตนำเสนอนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเอนะครับนะ มือคมชัดพี่ๆดู มีมิติคมๆเลยนะพี่ๆนะดูฮะ บัวมีมิตินะครับนะนี่ นะครับ อ่ะประมาณนี้นะพี่ๆนะองค์แรกอ่ะชอบใจกลิ้งกลางทักทายสอบถามราคามาให้ไวเลยนะครับนะอ่ะองค์แรกผ่านไป องค์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อปานนะพี่ๆนะองค์นี้เขาเรียกว่าทรงครุฑนะ ครุฑก็จะเป็นพูดถึงมหาอำนาจนะเออเนี่ยมหาอำนาจนะครับนะ หลวงพ่อปานพิมพ์ ทรงครุฑนะขี่ครุฑนะครับนะนี่ ก็ด้านหลังจะมีรอยปาดธรรมชาตินะครับหลวงพ่อปานก็มีกดพิมพ์ปาดพิมพ์นะ นี่ฮะ ดูฮะ ขอบเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับนะชัดเจนนะครับนะผงเดิมเต็มๆนะครับนะดูผงก่อนนะพี่ๆนะ เนี่ยผงเดิมนะครับนะล้นๆเลย อาจจะมีเถาะมั่งนะครับนะนิดนึงนะครับนะพี่ๆนะ ดูฮะ นี่ฮะ อันนี้ผงพุทธคุณมา ติดตรงนี้ด้วยนะครับนะนี่ หลวงพ่อปาน พิมพ์นี้เขาน่าจะเรียกว่าพิมพ์ พิมพ์บล็อกแตกหรือเปล่าพี่ๆนะเนี่ยจะจะมีมีคล้ายๆแบบบล็อกแตกนะครับนะเนี่ยเส้นแตกในน่าจะเกิดในบล็อกในพิมพ์นะพี่ๆนะ นี่ฮะคมๆเลย เส้นแตกคมๆนะครับนะ นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะพี่เอาด้านหลังสองเลี่ยง นี่ฮะ นะครับหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ครุฑ ในบรรดาพิมพ์ขี่ครุฑนี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะพี่นะครุฑปีกแข็งครุฑผีเสื้อครุฑอะไรหลายๆอย่างนะเออ นะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเอ่อ สิงห์นะครับนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่ๆนะ นี่ฮะ อาจจะผิวหิ่งๆเลยนะพี่ๆนะดูฮะตาแดง แต่จะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือว่าพ่อมุ้ยพ่ออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจพี่ๆดูเอานะ เนี่ยฮะ น่าจะเป็นงานะพี่ๆนะนี่ เนี่ยภาพบางทีวางหิ้งอาจจะโดนอากาศโดนอะไรเนี่ย ดูฮะ พี่ๆดู เนี่ยอย่างอย่างมือผมเนี่ยดูสัมผัสนิดนึงอ่ะโดนงาจะฉ่ำเลยตรงนี้นะครับนะเนี่ยพี่ๆไหมเนื้องาจริงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนี่ คือผิวมันจะผิววิ่งหิ้งนะพี่ๆนะมี เนี่ยดูดูนี่เนื้อเนื้อจริงอ่ะพี่ๆนะ ผิวเนี่ยจะอาจจะ ชื้นๆแบบ บางทีโดนอากาศโดนอะไรผิวหิ้งๆนะฝุ่นๆ ทำให้ผิวมัน เปราะๆกระเทาะไปมั่งนะครับนะนี่แต่ว่าไม่มีหักซ่อมนะเบื้องต้นผมดูอะนะครับนะดูนี่ เห็นไหม ผมไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปากนกแก้วหรือเปล่าพี่ดูแกะเป็นฟันเข้าไปลึกนะครับเป็นปากเลยนะครับนะแล้วตาแดงด้วยนะครับนะนี่ ตาแดง นะครับ ตาจะออกแดงๆนะพี่ๆนะ แดงๆนะแต่ออกจากภาพเนี่ยอาจจะออกส้มๆนิดนึงแต่จะจะเข้มกว่านี้จะแดงกว่านี้นะครับนะ แสงอาจจะจ้าหน่อยนะครับนะนี่ พี่ดู อาจจะเรียกว่าสองขวัญหรือเปล่าเนี่ยครับนะ เนี่ยพี่ดู เนี่ยงานะ ผมดูเป็นงา นะครับนี่ เนี่ยพี่ๆดู เนี่ย ฝุ่นๆเลยหิ่งๆแห้งๆเลยพี่ๆดู เนี่ย เนี่ยพี่ๆดูเนี่ยเนื้อตรงเนี้ยโดนสัมผัสหน่อยนึงนะครับนะขึ้นฉ่ำว่าพระไม่ได้โดนใช้นะบางทีอาจจะวางไว้นะครับนะ โดนอากาศโดนความชื้นโดนไอน้ำอะไรพวกนี้นะครับนะโดนน้ำหมอกน้ำค้างนะ ฝุ่นเกาะๆเลยนะครับนะ เนี่ย ว่าพระบางทีเขาไม่ได้เก็บที่ดีนะวางวางทิ้งทิ้งไว้นะครับนะ วางไว้หิ้งๆอะไรเงี้ยโดนน้ำโดนอะไรขังนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะพี่ๆนะ สิงนะครับนะตัวไม่เล็กนะพี่ๆนะตัวค่อนข้าง มีขนาดอยู่นะครับนะนี่ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนะออกวัดน้องหลวงนะพี่ๆนะ เนี่ยรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดน้องหลวงนะครับนะ องค์นี้พิมพ์พิมพ์ฐานสูงนะพี่ๆนะจะสังเกตดูว่าฐานสูงตรงนี้จะมีเนื้อเกินลงมาจากตัวหนังสือนะครับนะแล้วเศียรท่านจะกลมมนนะครับนะ ตัวจะมีความ smart ล่ำนะครับนะนี่ ผิวจะเป็นมะละนะครับนะพี่ดู เนี่ยพี่ๆเห็นไหมผิวจะเป็นมะละเลย เนี่ยผิวเป็นมะละเลยพี่ๆเห็นไหม ผิวจะเป็นมะละเลยนะครับนะนี่ เนี่ยพลายเงินนิดๆนะครับนะ ผิวเป็นมะละเลยนะครับนะดูฮะ พระอาจจะอยู่ในเลี่ยมในตลับนะพี่นะเอออาจจะมีคราบใครคราบเหงื่อ ตลับคลุมไปบ้างเนี่ยผิวเป็นมะละเลยเนี่ยเสียน เสียนจะจะกลมๆอย่างนี้นะพี่นะ นะครับถ้าเป็นฐานเตี้ยนะเสียนจะแป้วๆจะเรียกว่าริมๆหัวริมนะเอออันเนี้ยถ้าเป็นฐานสูงเนี่ย เนี่ยเห็นไหมจะกลมนะครับนะ เนี่ยผิวพลาย เนี่ยเนื้อย่นๆนะครับผิวพลายเลยนะพี่ๆนะ ผิวมะละเลยนะครับนะนี่ รูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะครับนะ วัดหนองหลวงนะครับนะพิมพ์ฐานสูงนะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนะ ก็มีทั้งจานและไม่จานนะพี่ๆนะ เพราะว่าบางทีจานอาจจะ สร้างเสร็จแล้วแจกจานแล้วบางทีลูกศิษย์ลูกหาเอาไปให้หลวงพ่อจานนะหลวงพ่ออาจจะไม่ได้จานให้ทุกองค์นะครับนะนี่องค์นี้ไม่ไม่มีจานนะ นี่ฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ๆนะเนื้อหาจัดจ้านมากเลยเนี่ยผมก็พอได้ประมาณอ่านเดาๆนะครับนะน่าจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆนะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนะองค์นี้สวยสมบูรณ์นะครับนะเนี่ย ดูฮะคือเขาหล่อมาแล้วแต่งตะไบช่างก็เก็บงานอย่างเงี้ยเลยนะครับนะคือพระแทบไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆดูนะ เนี่ย เขาแต่งตะไบนะครับนะเป็นหูปิงในตัวพี่ๆเห็นไหมเนี่ยหูปิง เนื้อหาจัดจ้านมากตัวนี้อาจจะโดนขอตลับอะไรนะครับนะเกี่ยวเอา นะครับนะมี นั่นหนึ่งเนี่ยเนี่ยดูคราบตะกันคราบสนิมพี่ๆเห็นไหม น้ำตาลน้ำตาลนะครับตะกันหล่อ เนี่ยพี่ๆดู เนื้อจัดจ้านเนื้อย่นย่นพี่ๆเห็นไหมเนี่ยพระหล่อโบราณมันจะมีเนื้อย่นย่นเป็นเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนื้อธรรมชาติเลยนะครับนะ เหรียญหล่อโบราณ จะเรียกว่าพิมพ์เสมาหรือเปล่านะพิมพ์เหรียญเนี่ย นะครับน่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆเพราะว่าผมอ่านเนี่ยหลวงพ่อโสธร น่าจะใช่นะว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่นะนี่เหรียญหล่อโบราณนะครับนะนี่ช่างก็เก็บตะไบพี่ๆเห็นไหม บล็อกแม่พิมพ์น่าจะเป็นเรียกว่าบล็อกสองหน้านะบล็อกหน้าบล็อกหลังครับช่างก็จะ หล่อเสร็จก็จะตัดช่อแต่งตะไบพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเดิมๆเลยผิวแทบไม่สึกเลยนะพี่ๆนะดูด้านหลังนะขี้ตะกันขี้เบ้าพี่ๆนะเห็นไหมดำๆมาเนี่ยเป็นขี้เบ้านะแล้วตะกันสนิมน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยคือพระออกจากเบ้านะครับนะเออเนี่ยตะกันขี้เบ้าดูรอยย่นรอยโลหะพี่ๆเห็นไหมเนี่ยโอ้โหนะครับนะ เนี่ย ตัวหนังสือมีมิติเลยนะครับนะเนี่ยรอยตะไบแทบไม่สึกเลยนะครับเพราะว่าพระเนี่ยค่อนข้างใช้น้อยนะแทบจะไม่ได้ใช้สึกเลยนะครับนะนี่ตะไบ นะครับนะเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะพี่ๆนะผมไม่ทราบว่าปีไหนนะพี่ๆนะ ผมไม่เคยได้ไม่เคยเจอนะพิมพ์เนี่ย เนี่ยองค์แรกน่าจะองค์แรกในชีวิตหรือเปล่านะครับนะน่าจะใช่นะครับนะเพราะว่าผมไม่เคยได้บางทีอาจจะเคยผ่านตาแต่ว่าอาจจะไม่รู้นะครับนะ เออวันนี้ก็ได้เช่าหานะครับนะ เนี่ยฮะ เอา ราคาแบ่งปันเลยนะพี่ๆนะเอาโอเคประมาณนี้ องค์ต่อมาครับเป็น เขาเรียกว่าพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะครับนะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่นะองค์นี้เป็นรุ่นสามนะ เนี่ยรุ่นสามก็จะแก่ตังอิ้วหน่อยพี่ๆนะรุ่นแรกคือรุ่นหนึ่งรุ่นสองเนี่ยจะแก่ผงอาจจะมีเขาเรียกว่าเคลือบเชลแลกนะครับนะเพื่อป้องกันผงมันยุ่ยอะไรนะครับนะพอรุ่นสามมาก็จะมีการพัฒนานะครับนะผสมน้ำมันตังอิ้วเพื่อความคงทนนะเพราะว่าพระยุคแรกจะเปื่อยจะยุ่ยนะครับนะ นะครับนะ รุ่นสามก็จะมีแกะพิมพ์ขึ้นใหม่ก็มีพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นนะ นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ลึกนะครับนะนี่ นะครับ เนื้อจะออกว่านเกสรนะครับนะพี่ๆดูนะนะครับองค์นี้พระผงขวัญวัดปากน้ำนะครับนะพี่ๆเห็นไหมเนื้อจะออก เกสรนะครับนะแล้วบางบางองค์เราจะเห็นว่ามีคล้ายๆแบบ เป็น เป็นผงเกสรก้านอะไรมวลสารแบบว่านเกสรนะเขาเรียกว่าอะไร ให้ผมพูดแล้วเขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยคล้ายๆแบบ เกสรดอกไม้หรืออะไรสักอย่างว่านเกสรนะเป็นมวลสารแล้วกันนะพี่นะเม็ดดำเม็ดแดงบางทีมีนะ เออเนี่ยพี่ๆเห็นไหม พวกเนื้อเกสรเออคล้ายๆแบบเนื้อเกสรนะ เออในบรรดาผงพระ เนี่ยนะครับนะจะมีคล้ายๆเนื้อเกสรพี่ๆเห็นไหมเนื้อผงนะครับนะเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเอ้ยเม็ดดำพี่ๆเห็นไหมคล้ายๆว่านยางยางเออ ศูนย์เก้าหรือว่าร้อยปีเราจะเห็นว่ามีเม็ดดำด้วยนะก็คือเป็นมวลสารนะพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหมบางทีมีก้านธูปอะไรพวกนี้นะครับนะในมวลสารด้วยนะครับนะ นี่ฮะ องค์นี้ก็ถือว่าพอสวยนะเห็นไหมมีหน้ามีตานะพี่ๆนะ นะครับวัดปากน้ำนะครับนะเออ ด้านข้างจะเป็นขุยๆนะครับบางทีเนี่ยเห็นไหม ผิวนะครับนะเพราะว่าผ้าอาจจะเกิดขุยขึ้นได้นะครับนะ อยู่กับอากาศที่เก็บรักษาพี่ๆเห็นไหม นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยคล้ายๆแบบ เกสรดอกไม้พี่ๆเห็นไหมมีเม็ดน้ำตาลตาเนี่ยเห็นไหมครับเป็นมวลสารนะพี่ๆนะเออ เนี่ย มาชมด้านหลังนะพี่ๆนะนี่ องค์นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะพี่ๆนะไม่มีหักซ่อมนะผมพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยผมดูแล้วไม่มีหักซ่อมนะครับนะ น่าจะไม่มีหักซ่อมนะครับนะก็ดูเบื้องต้นแล้วไม่น่ามีหักซ่อมนะพี่นะ นะครับนี่ฮะดูฮะ เขาเรียกว่าเอ่อ ป้านเกสรคราบน้ำมันทางอิ้วเนี่ยคือผุดผิวเลยพี่ๆเห็นไหม เนี่ย นะครับ พระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญสมุทรปราการนะพี่ๆนะรุ่นสามนะครับนะเอา ก็จะมีประมาณสิบเอ็ดพิมพ์มั้ง น่าจะเมื่อมากกว่านั้นนะพี่นะถ้าไม่ ไม่ไม่รู้ว่าเขารวมกับพิมพ์ตกค้างอะไรหรือเปล่านะพี่นะครับมีหลายพิมพ์อยู่นะครับแต่ว่าโดยประมาณน่าจะประมาณสิบ สิบเอ็ดพิมพ์ประมาณนั้นนะพี่นะเออ นะครับพระผงของขวัญวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหล่อประภามณฑลข้างรัศมีนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ๆนะองค์นี้บอกเลยสวยมากผมไม่แน่ใจว่าออกเนื้อออกสำริดหรือเปล่านะพี่ๆดูความคม ขอบตะไบสวยชัดเจนพระน่าจะอยู่ในเลี่ยมตลับเลี่ยมเดิมนะพี่ๆนะเนี่ยพี่ๆเห็นไหม ขอบเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับรอยตะไบเดิมๆเลยแทบไม่สึกเลยพี่ๆดู เนี่ย แล้วมีพี่ๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคล้ายๆเป็นรอยเลี่ยมพี่ๆเห็นไหมเนี่ยพระน่าจะอยู่ในเลี่ยมนะครับนะนี่ อาจจะเลี่ยมเปิดหลังนะแต่ว่าใช้ไม่สึกนะผิวถ้าไม่เปิดเลยนะเนี่ยจะเห็นว่ารอยเลี่ยม นะครับพี่ๆเห็นไหมอาจจะเลี่ยมเปิดหลังนะพระอาจจะ เลี่ยมเก็บใช้ดีนะหรือว่าอาจจะใช้ถ้าไม่สึกพี่ๆเห็นไหมเนี่ยมีรอยนะครับนะนี่ เนี่ยพี่ๆลองดูเนี่ย คมชัดมีสัดส่วนนะครับนะพี่ๆดูเนื้อหานี่ปึ๊กเลยพี่ๆมาชมเนื้อหาใกล้ๆนะเนี่ยพี่ๆดู ขอบนี่จะยกพี่ๆเห็นไหมผมก็บอกกล่าวพี่ๆเป็นประจำสำหรับพิมพ์หลวงปู่ศุขประภามณฑลข้างรัศมีอ่ะขอบตรงนี้จะยกขึ้นมาพี่ๆเห็นไหมทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วรัศมีอ่ะคม พระมีหน้ามีตาพี่ๆเห็นไหม เออเห็นหูตาจมูกชัดเจนนะครับนะรัศมีนะครับลักษณะรัศมีอ่ะฝั่งนี้จะชันพี่ๆเห็นไหมฝั่งนี้จะป้านเนี่ยจะเป็นประมาณสี่สิบห้าองศาแต่ฝั่งนี้จะชันหน่อยประมาณห้าสิบเลยประมาณนี้พี่ๆนะเออจะไม่เท่ากันนะ ระหว่างรัศมีสองข้างเนี่ยพี่ๆเห็นไหม พระมีสังกติมีเนี่ยชัดเจนหน้าตักอะไรชัดเจนนะพี่ๆนะบัว เนี่ยเห็นไหมบัวฐานบัวคว่ำบัวหงายชัดเจนนะครับนะ เนี่ยฮะ สวยมีมิติทุกซอกทุกมุมนะพระแทบไม่ได้เปิดจมูกแทบไม่โดนเลยนะพี่ๆนะมาชมด้านข้างนะรอยตะไบพี่ๆดู เนี่ยครับ หลวงปู่ศุขนะครับนะองค์นี้ก็คือเขาจะหล่อตีหุ่นเทียนสองหน้านะเออแล้วก็หล่อเป็นช่อก็คือก็เลยพระมันมีมีความสวยนะ เออเนี่ยพี่ๆเห็นไหมรอยตะไบเดิม เนี่ยรอยตะไบเดิมนะพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหมก็ตัดขอบข้างแต่งตะไบนะครับนะ เนี่ยเนี่ยรอยสนิมเลี่ยมนะครับนะนี่ เห็นไหม เนี่ยฮะ ดูฮะเนี่ยนี่รอยเลี่ยมพี่ๆเห็นไหม เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบโอ้โหนะ เนื้อออกสำริดเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะพี่ๆนะ อาจจะเนื้อทองผสมหรือเปล่านะครับนะเนี่ยพี่ๆดูพระตะกันเหงื่อเนี่ยคราบไคลสนิมโลหะเนี่ยได้อายุเลย พี่ดู แต่ว่าองค์นี้ผมไม่แน่ใจว่ามีจานหรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีจานเลยพี่ๆนะอาจจะ จานตัวเล็กนะครับนะเนี่ยผมอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยพี่ๆอาจจะมี มีจานหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆนะดูฮะนี่ พี่ดูพื้นผิวนะ เนี่ยฮะ ดูฮะเนื้อหาเนี่ยโอ้โหนะแล้วดูฮะขอบข้างขอบ ธรรมชาติมากพี่ๆดูรอยตะไบแต่งตะไบนี่สวยเดิมเลยนะฮะองค์นี้แทบไม่ได้ แหมจะ เดี๋ยวจะหาพูดเยอะดีกว่าหาว่าเข้าข้างพระตัวเองว่าสวยนะครับนะเออสำหรับผมผมว่าสวยจริงแหละองค์นี้นะครับนะ นี่ฮะหลวงปู่ศุขพิมพ์ประพานมณฑลรัศมีนะครับนะอ่ะโอเคครับชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับนะ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะครับนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะองค์นี้เพราะว่า ต่อโค้ดเลขสามนะเราจะเข้าใจดีว่าถ้าเป็นโค้ดเลขสามนั่นก็คือโค้ดหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะจะเป็นโค้ด หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยพี่ๆดูโค้ดธรรมชาติเลยพี่ๆไหมในร่องโค้ดจะคมมีเสี้ยนมีอะไรพี่ๆนะ ดูเห็นไหม เนี่ยโค้ดธรรมชาติเลยนะครับนะนี่ เหรียญขวัญถุงนะครับนะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่ๆนะนี่ ดูโค้ดอีกทีพี่ๆดูผมก็ไม่รู้จะส่องตรงไหนนะเพราะว่าเห็นโค้ดเลขสามก็ต้องตีหลวงปู่ทิมนะเป็นเหรียญขวัญถุงนะเรียกว่าเหรียญโภคทรัพย์เหรียญขวัญถุงนะครับนะเออ นะครับนะนี่ดูฮะ เป็นเหรียญบาทโบราณนะครับปีศูนย์ห้านั่นแหละนะครับนะนำมาต่อโค้ดแล้วก็น่าจะปลุกเสกแล้วก็แจกจ่ายลูกศิษย์ลูกหานะครับนะนี่ฮะ โค้ดเลขสามนะครับนะอ้าวโอเคประมาณนี้องค์ต่อมาครับเป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่ๆนะองค์นี้ผิวเดิมๆหิ่งๆเลยพี่ๆดูเนื้อเนี่ยปึ๊กเลยพี่ๆดูเนื้อหานะครับนะดูพี่ๆดู เนี่ยผมเคยบอกใน อี พี หนึ่งนะว่า หลวงปู่ศุขเนี่ยเม็ดไข่ปลาข้างเนี่ยจะไม่เชิงกลมนะพี่ๆนะจะ เชิงเชิงแบบเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้พี่ๆเห็นไหม เป็นเหลี่ยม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 คล้ายๆเป็นลักบี้นะครับนะนี่ จะไม่กลมปุ๊กนะเนี่ยพี่ๆเห็นไหมแล้วโลหะเนี่ยรอยสลากพี่ๆดู หล่อและพระมีเนื้อสลากคือธรรมชาตินะองค์นี้ พี่ๆดูคราบไคลสนิมโลหะพวกเนี้ยนะครับนะเห็นไหมเนื้อสลากแตกนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม พระก็จะแต่งเขาเรียกว่ามีสองหน้านะครับประกบแล้วก็มีตะเข็บก็คือเขาจะแต่งในหุ่นเทียนนะพี่ๆนะตะเข็บบางทีเขาแต่งในหุ่นเทียนแต่ว่าเราจะเห็นช่อชนวน เดือยช่อชัดเจนพี่ๆเห็นไหมก็แต่งแต่ใบเดือยช่อนะครับนะเนี่ยพี่ๆดู เนี่ย มีประกบหุ่นเทียนนะครับนะพี่ๆดูเดี๋ยวมาชมเนื้อหาใกล้ๆนะองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับนะองค์นี้ผิวแทบไม่เปิดเลยพี่ๆดู นะครับเนี่ยรอยสลากพี่ๆดู งบน้ำอ้อยนะฮะหลวงพ่อโบ้ยวัดปะนาวนะครับนะนี่ เนี่ยมาชมอีกข้างหนึ่งเนี่ยคราบตะกันคราบเหงื่อเยอะน่าจะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะนี่ เห็นไหมเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับนะ ก็จะมีก้านชนวนช่อเพราะว่าพระปกติหล่อเป็นช่อนะพี่ๆนะนี่ตรงนี้เห็นไหมจะมีเนื้อนูนหนาๆหน่อยเพราะว่าเขาต่อชนวนช่อตรงนี้เนื้อจะหนา นะครับเนี่ยจะมีเนื้อเกินแบบขอบหนาๆขึ้นมานะครับนะต่อช่อชนวน นะครับเนื้อก็หล่อ บางองค์จะมีคลีบนะครับนะก็จะแต่งตะไบ ทั้งองค์เลยแต่งรอบๆทั้งรอบเลยนะครับนะองค์นี้ถือว่าหล่อได้สมบูรณ์นะเนี่ยฮะ เขา ประกบหุ่นเทียนแล้วอาจจะแต่งในหุ่นเทียนพี่ๆเห็นไหมเนี่ยอาจจะมี รอยสลักรอยคลีบขึ้นมานิดนึงเขาจะแต่งตะไบนิดนึงพี่ๆเห็นไหมแต่งไม่เยอะนะองค์นี้ถือว่าสวยนะครับนะ สวยจริงนะครับนะนี่เห็นไหมรอยสลักตรงนี้รอยชนวนช่อ นะครับรอยตัดช่อแล้วก็แต่งตะไบนะครับนะนี่ งบน้ำอ้อยหลวงพ่อโบ้ยวัดปะนาวนะพี่ๆนะอ่ะโอเคประมาณนี้มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่ๆนะก็จะเป็นเหรียญเก่า เหรียญโบราณผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกหรือเปล่าอันนี้คือเหรียญน่าจะเป็นผมดูน่าจะเป็นเอ่อเจ้าพ่อ เขาใหญ่เกาะสีชังนะพี่ๆนะเออชลบุรีนะครับนะนี่เจ้าพ่อเขาใหญ่หรืออะไรเนี่ยถ้าผมพูดผิดขออภัยนะพี่ๆนะคือพระองค์นี้สภาพใช้หน่อยนะพี่ๆนะเออเนี่ย ก็ก็ลองดูให้พี่ๆนะเผื่อชอบพุทธคุณนะครับนะเออราคาแบ่งปันกันนะครับเนี่ยเหรียญเจ้าพ่อเขาใหญ่หรือว่าเจ้าพ่อเกาะสีชังอะไรเนี่ยแหละนะครับถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับนะนี่ นะครับเนี่ยก็อาจจะเหลือแต่แก่นๆหน่อยนะพี่ๆนะขออภัยเพราะว่าพระใช้หน่อยนะครับนะนี่ นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า เออเขาเรียก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณ สมบัติ ที่ว่า หลงเหลือนะครับทางวัฒนธรรมก็ว่าได้นะเพราะว่าเออเนี่ยเหลือแต่แก่นนะครับนะก็ก็มีไว้ให้ดูให้ศึกษาบางทีใช้ดูเนื้อดูพิมพ์ได้นะนะเออนะครับนะเอาเผื่อพี่ๆชอบหรือว่าเป็น บาพระบ้านพี่ๆหรือว่าสนใจ มีความศรัทธาพุทธคุณอะไรประมาณนั้นนะพี่ๆนะเอออ่ะวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันมานำเสนอ ยังไงก็มาพบเจอกันเป็นประจำเรื่อยๆนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ฝากบอกต่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผม watraachsiih ก็ขออนุญาตกราบลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านครับวันนี้สวัสดีครับ